สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Lens Pro เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถซีดานที่ได้รับความนิยมที่สุดและใครๆก็รอคอยการอัปเดตใหม่กันอย่างมาก นั่นก็คือ Toyota Camry 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำกว่าเดิม สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นเทคโนโลยีที่ฉลาดขึ้นและการปรับปรุงภายในที่เน้นความหรูหราแบบผู้บริหาร ในวันนี้เราจะพาไปรู้จักรถคันนี้แบบเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในการขับขี่สมรรถนะรวมถึงราคาโดยประมาณในปี 2026 แบบครบทุกมุมมองสำหรับคนที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Camry 2026 ถูกพัฒนาให้มีความสปอร์ตมากขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อมองจากด้านหน้าเราจะเห็นกระจังหน้าทรงใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมพร้อมลายตาข่ายพรีเมียม ไฟหน้าแบบ full LED ทรงเรียวคมผสมดีไซน์แบบ T-shape ที่ช่วยให้รถดูทันสมัยและมีความดุดันมากขึ้น ไฟ Daylight ดีไซน์ใหม่เพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะขับตอนกลางวันหรือกลางคืนก็ดูมีเอกลักษณ์มากกว่าเดิม ตัวถังด้านข้างของรถมีเส้นสายใหม่ที่ดูสะอาดแต่แฝงด้วยความสปอร์ต เส้นคมชัดไล่ตั้งแต่ไฟหน้าไปจนถึงไฟท้ายให้ความรู้สึกปราดเปรียว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18-19 นิ้วช่วยเสริมภาพลักษณ์หรูแบบพรีเมียม พร้อมให้การยึดเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้นในทุกสภาพถนน มือจับประตูและกระจกมองข้างออกแบบให้สอดรับกับตัวรถมากขึ้น และยังติดตั้งระบบความปลอดภัยอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับกล้องรอบคันอีกด้วย ด้านท้ายของ Camry 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย ไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวช่วยเพิ่มความโดดเด่น ส่วนกันชนหลังออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้นลดแรงต้านอากาศ ช่วยในการประหยัดน้ำมันและเพิ่มความนิ่งเวลาขับในความเร็วสูง ท่อไอเสียคู่แบบซ่อนให้ภาพลักษณ์ที่หรูและเป็นระเบียบมากกว่าเดิม โดยรวมแล้วดีไซน์ทั้งหมดทำให้ Camry รุ่นนี้ดูหรูสง่างามและสปอร์ตลงตัวในแบบฉบับรถซีดานระดับโลก เมื่อเข้ามาในห้องโดยสาร Toyota Camry 2026 จะให้ความรู้สึกที่หรูหราและกว้างขวางอย่างมาก ห้องโดยสารโทนใหม่ที่ใช้วัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงตกแต่งด้วยลายไม้หรือวัสดุเมทัลลิกตามรุ่นที่เลือก หน้าจอกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมที่กระจายเสียงคมชัดทั่วห้องโดยสาร มาตรวัดด้านหน้าเป็นแบบ Full Digital ที่แสดงข้อมูลครบถ้วนและเปลี่ยนรูปแบบได้ตามโหมดการขับขี่ เบาะหน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน เบาะหลังกว้างขวางมากขึ้นปรับเอนได้มีที่วางแขนพร้อมช่อง USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์ทำให้ผู้โดยสารตอนหลังรู้สึกเหมือนนั่งในรถผู้บริหารมากขึ้น หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาเพิ่มความโปร่งและทันสมัย พวงมาลัยหุ้มหนังนุ่มจับถนัดมือ พร้อมปุ่มควบคุมทุกฟังก์ชันทำให้ขับได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบแอร์แบบ Dual Zone ทำงานร่วมกับฟิลเตอร์กรองอากาศคุณภาพสูง ช่วยลด PM 2.5 และทำให้ห้องโดยสารสะอาดอยู่เสมอโตโยต้ายังได้ปรับปรุงระบบเก็บเสียงใหม่ ให้ความเงียบภายในห้องโดยสารดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้การเดินทางไกลสบายยิ่งขึ้น ในเรื่องเทคโนโลยีล้ำสมัย Camry 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ที่ทำงานแม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้น เช่นระบบรักษารถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยเบรกฉุกเฉินและกล้องรอบคันแบบ 360 องศา มาถึงด้านสมรรถนะ Toyota Camry 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่ เครื่องยนต์หลักเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันใหม่ 2.5 ลิตรให้พละกำลังรวมสูงขึ้นกว่าเดิม การตอบสนองดีขึ้นและใช้พลังงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมอย่างชัดเจน การเร่งแซงทำได้มั่นใจขึ้นในทุกช่วงความเร็ว และการใช้พลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าในความเร็วต่ำทำให้การขับขี่ในเมืองเงียบและนุ่มนวล เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับเกียร์ ECVT ที่ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองทันใจขึ้นเวลาต้องเร่ง หรือขับทางไกลที่ต้องการความต่อเนื่อง ระบบกันสะเทือนหน้าและหลังได้รับการออกแบบใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ให้ความนุ่มและความมั่นคงที่มากกว่าเดิมในเวลาเดียวกัน การเข้าโค้งทำได้มั่นคงขึ้นการควบคุมพวงมาลัยแม่นยำไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกลก็ให้ความมั่นใจสูงขึ้น ระบบเบรกแบบดิสเบรก 4 ล้อพร้อม ABS ช่วยให้หยุดรถได้มั่นคงในทุกสถานการณ์ ระบบควบคุมเสถียรภาพ และการลื่นไถลช่วยเพิ่มความปลอดภัยในถนนเปียกหรือพื้นลื่น Camry 2026 ยังปรับปรุงระบบการขับให้เงียบกว่าเดิม ลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้การขับขี่ smooth และหรูขึ้นอย่างชัดเจน ด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันรุ่นไฮบริดสามารถทำได้ดีขึ้นเนื่องจากระบบแบตเตอรี่ใหม่ที่เบาขึ้นและมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ทำให้การขับในเมืองประหยัดกว่ารุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด นับเป็นจุดเด่นสำคัญของ Camry ที่ต้องการประหยัดพร้อมความแรงในเวลาเดียวกัน สำหรับเรื่องราคา Toyota Camry 2026 หากนำเข้ามาขายในไทยราคาน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 1 ล้านปลายปลายไปจนถึงระดับ 2 ล้านกลางกลางตามรุ่นย่อยและออปชั่นที่เพิ่มขึ้น รุ่นไฮบริดระดับท็อปราคาจะสูงกว่า แต่ก็ได้เทคโนโลยีความปลอดภัยและความหรูหราที่ครบครันยิ่งกว่า ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อว่าชอบแบบไหนและใช้งานอย่างไร โดยสรุป Toyota Camry 2026 คือรถซีดานที่ตอบโจทย์ทุกอย่าง ทั้งดีไซน์ที่สวยขึ้นภายในที่หรูขึ้นเทคโนโลยีที่ฉลาดขึ้นและสมรรถนะที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมาะทั้งสำหรับผู้บริหารคนทำงานครอบครัวหรือใครที่อยากได้รถที่ดูดีนั่งสบายและเชื่อถือได้ในระยะยาวมันยังคงความเป็น Camry ที่คนไทยชื่นชอบแต่พัฒนาให้ทันสมัยขึ้นในทุกมิติ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Lens Pro แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ